ครับผมครับ ในวันนี้นะครับลองมา test นะครับ การใช้ Meet นะครับในการสอนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูก่อนนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ ในเครื่องคอมเรา ครับ มันจะมีนะครับโปรแกรม Meet แบบเราไม่ต้องไป ดาวน์โหลดนะครับ ให้มันช้านะครับ แค่เราล็อกอินเข้า Google Chrome ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่จุดจุดตรงนี้นะครับ จะเป็น 12 จุดนะครับ เอ้ย 9 จุดนะครับ เรากดเข้า Meet ปกติเลยครับ มาที่ 9 จุดตรงนี้นะครับ เราจะเจอคำว่า Meet นะครับ ตรงนี้นะครับ Meet นะครับ พอเจอแล้วนะครับ เราลองมา ทดสอบนะครับ ลองไลฟ์ดูนะครับ วิธีการใช้ Meet นะครับ เรามากดที่การประชุมใหม่นะครับ มันจะมี 3 หัวข้อให้เราเลือกนะครับ เราเลือกเริ่มการประชุมในทันทีนะครับ พอเรากดเริ่มประชุมในทันทีนะครับ มันก็จะโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง และมันก็จะขึ้นรหัสผ่านให้เรานะครับ นะครับ รหัสผ่านอยู่ตรงนี้นะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราเอาไปใช้ตรงไหน เราเอาไปใช้นะครับ เราส่งให้กับนักเรียนที่เราได้สร้างกลุ่มไว้แล้วนะครับ อาจจะสร้างกลุ่ม Facebook กลุ่ม Line นะครับ ถ้าเป็นของป .1 ถึงป .6 นะครับ เราจะสร้างกลุ่มเป็นกลุ่ม Line แล้วก็แค่ Copy ตรงนี้นะครับ หรือว่าคัดลอกตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้กับนักเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับ มือถือของนักเรียนของเราให้ทุกคนดู นะครับ มือถือนะครับของนักเรียนต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ Meet เอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือตัวอันนี้นะครับ Meet นะครับ MEET นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ App Store นะครับ แล้วก็มาที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Meet นะครับ MEET นะครับ แล้วก็เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ Google Meet นะครับ อันนี้ผมโหลดแล้วนะครับ ผมก็กดเปิดเลย ผมกดเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ส่งไปทาง ไลน์นะครับ ส่งรหัสผ่านที่เรา Copy ไปเมื่อกี้ครับ ส่งไปทางไลน์ ผมส่งให้กับไพลินนะครับ ส่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาดูเครื่องของเด็กนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องของนักเรียน เขาต้องมีนะครับตัวโปรแกรม Meet อยู่ในเครื่องก่อนนะครับ เมื่อเราโหลด Meet ลงมาเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่ Meet นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเข้าด้วยรหัสนะครับเราก็พิมพ์หรือจะ Copy วางก็ได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ นะครับผมได้ส่งไป ทางไลน์แล้วนะครับแล้วก็ Copy ก๊อปเฉพาะนะครับที่มันเขียนว่า GFS นะครับMGSQ นะครับ แล้วก็วางปุ๊บ นี่นะครับคือรหัสผ่านเรานะครับ เราก็กด join นะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือ เตรียมพร้อมก่อนจะเข้าห้องนะครับ ถ้าเราเข้า มาในห้องเราก็กดเข้าร่วมนะครับ ขอปิดลำโพงก่อนนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับในหน้าจอนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือหน้าจอของเด็ก ไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือหน้าจอของครู นะครับ ในตอนนี้ ก็มีอยู่แค่2คน นะครับ ส่วนนะครับนักเรียนต้องการที่จะตอบโต้กับครูได้2ทางนะครับหนึ่งก็คือเปิดไมค์ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้คือปิดไมค์อยู่นะครับ นักเรียนพูดนะครับ ไม่สามารถ ครูนะครับ ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงของนักเรียนได้นะครับ ต้องเปิดไมค์แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดไมค์ก่อนนะครับ เพราะเสียงมันแทรกกันนะครับ ส่วนตรงนี้เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องของครู นะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับ ก็คือการแชทนะครับ กับคุณครูนะครับ สมมติว่านักเรียนนะครับ ไม่กล้าที่จะพูดไมค์นะครับ ก็ พิมพ์แชทได้นะครับ เช่น คุณครูครับ ผมไม่เข้าใจ นะครับ เรากดส่งไปได้นะครับ แล้วคุณครูก็จะตอบ ทางแชทได้นะครับ หรือว่าจะพูดทางไมค์ให้นักเรียนรับทราบได้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นขั้นพื้นฐานนะครับของการใช้ Meet นะครับ สามารถรองรับเด็กได้เยอะนะครับ เป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับ นะครับ ในวันนี้ผมก็ ขอนะครับจบเพียงแค่นี้ครับ